อันนี้ใครขึ้นอ่ะ
อ่า อ่าคือพร้อม
มามึงขึ้นอ่ะโอเค
อ่า พันธุกรรม studio
ภูมิใจนำเสนออ่ะอ่ะพูดให้จบก่อน
ใจ <laughs> อ่าพันธุกรรม studio ภูมิใจนำเสนอ
อะไรนะคุณจะนำเสนอ
Animation อ่ะ
Animation เรื่องสั้น
ใส่แมส
ใส่แมสเถอะครับ
อ่า
เออให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรมอ่า
ให้เสียงภาษาไทย พันธุกรรมครับ
อ่าครับ สวัสดี ผมชื่อขวัญ ผมอายุ สิบหก ปี อยู่ม ห้าทับเจ็ด ห้องหุ่นยนต์ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่น่าเบื่อในชีวิตวัยเรียนของผม แต่วันนี้รู้สึกต่างออกไปแฮะ รู้สึกหายใจสะดวกขึ้น แต่ว่ารู้สึกเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างแฮะ แล้วในตอนนั้นเองผมก็ อะ ขอโทษครับ
น้อยแกไอ้เวรนี่เวลาเดินไปไหนมาไหนน่ะ หันมองทางมาสิวะ
ไอ้เจ้านี่มันเต้ห้าทับสิบเมื่อตอนเข้าค่ายลูกเสือมสองตอนที่หมู่สามหลงป่าไปเจอกับหมีควายที่กำลังหิว ไอ้เจ้าเนี่ยแหละที่จับหมีเยอรมันซุมเพกละ ให้ตายสิ จะไปชนไหลกับตัวอันตรายเข้าแล้ว ขอโทษนะพอพอดีรีบอยู่นะขอขอตัวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะรีบไปไหนของแกฮะ ผมมารอดูดีๆแล้วเนี่ยแกนี่มันไม่น่าให้อภัยเลยจริงๆ
ขอโทษครับ ปล่อยผมไปเถอะครับ จะไม่เฉียดหน้ามาที่นี่อีกแล้วครับ เพราะงั้น เพราะงั้น เพราะงั้นปล่อยผมไปเถอะ เอ๋
เอ๋อะไรเล่าทำไมแกถึงไม่ใส่แมสออกจากบ้านวะช่วงนี้โควิดมันระบาดอยู่นะเฟ้ยถึงประเทศของเราจะดูปลอดภัยแต่ห้ามละเลยการใส่หน้ากากสิ พอดีพวกฉันกำลังแจกหน้ากากกับแอลกอฮอล์อยู่นี่แอลกอฮอล์ฟรีที่ฉันจับแขนแกเมื่อกี้ก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างซะนะถ้าครั้งหน้าฉันเห็นแกไม่ได้ใส่แมสอีกแล้วก็แกเจอดีแน่
อ๋อ อย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านกันด้วยนะครับ
เฮ้ยตรงนั้นน่ะทำไมไม่ใส่แมสวะ
ใครอ่ะเจมส์
ตกใจเสียงสวรรค์
ตื้อตื้อ
เฮ้ย
ตื้อตื้อ
เฮ้ย ขอขออีกสิบนาที
ฮัลโหล
อีกแป๊บนึง
อยู่อยู่ในโรงเรียนแม่ ก็ทำงานอยู่เนี่ย
อันนี้งานใหญ่ด้วย
เจมเป็นเจมเป็นนักพากย์อะ
ยังยังไม่เสร็จเลยอ่ะอีกสี่นาทีได้ไหม พากเสียงพากเสียง
ทำวิดีโอส่งครูทำวิดีโอส่งครู
ได้ไหมได้ไหม ผมอยู่อยู่ตรงตึกคอมอ่ะตึกไอ้ตึกคณิตตึกคณิตตึกห้า
เฮ้ยตึกคณิตตึกคณิต
ไม่ใช่โรงอาหารแม่อันไอ้ตึก ไอ้ตรงที่มันอยู่ใกล้ๆกับโรงบาสอ่ะมัน โอ้
เนี่ย
เป็นตึกเป็นตึกที่มี ก็มารอมารอได้ไหม เออใช่รอรอสักสิบยี่สิบนาที ครับผมครับ ครับครับครับ